ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเต็มครบทั้ง สิบสอง ราศี การงานการเงินความรักโชคลาภ เปิดดวงการงานการเงิน และข้อควรระวัง รวมถึงเรื่องของสุขภาพ ราศีไหนต้องระวังกันบ้าง ราศีไหนบ้างจะรวยเพราะการเสี่ยงโชค พร้อมเคล็ดลับการเสริมดวง ดวงชาวราศีพิจิก ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะดวงของชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงาน ดวงการงาน การงานจะดีค่ะ ธุรกิจสำเร็จ เจริญมั่งคั่ง กำไรดี อาจมีการลงทุนจำนวนมาก ควรวางแผนการบริหารการจ่ายให้ดีค่ะ เพราะมีแนวโน้มจะจ่ายมาก ไม่ควรฟุ่มเฟือย จะเกิดปัญหาทีหลัง บางคนเปิดทำธุรกิจส่วนตัว ได้เป็นช่วงที่น่าสนใจค่ะโปรเจกต์ที่หลากหลาย รีบเลือกทำโครงการที่ดี จะทำเงินให้ค่ะ ระวังเลือกผิดอาจจะสูญเงินนะคะดวงการเงิน ต่อไปการเงินจะดีขึ้น ถ้ามีปัญหาติดขัดจะมีทางออก ช้าหน่อยแต่จะได้เงินที่รอคอย ได้รับการประกาศตัดสินยุติธรรมค่ะ หมั่นทำดีเข้าไว้ ยังมีรายจ่ายติดพัน ไม่ควรสร้างหนี้ ค้ำประกันจะพัวพันยาวค่ะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในด้านดี โชคช่วยฉิวเฉียด บุญสะสมจะหนุนทำให้มีโชคดีมีลาภค่ะดวงความรัก คนโสดจะโสดต่อหรือมีรักใหม่อยู่ที่เราค่ะ อยากมีรักก็ออกไปหาพบคนใหม่ๆ ช่วงนี้จะมีเสน่ห์ที่ไปเกี่ยวใจหลายคน ได้บุคลิกดี บวกอารมณ์ขัน จะเป็นที่ดึงดูดใจ คนมีคู่ รักจะดีถ้าวาจานุ่มนวล ชวนอารมณ์ดี มีแข็งแล้วก็ต้องมีอ่อนค่ะ จะต้องมีความยืดหยุ่นเข้าด้วย ให้อิสระกับคู่ พอจะเหมาะเป็นที่รักยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมให้เวลาคู่ตัวเองให้มากๆนะคะ ดวงสุขภาพ หมั่นดูแลจิตใจ เลิกคิดมาก ลดเครียด คุยกับคนที่เมตตา ให้คำปรึกษาที่ดี สุขภาพจะยิ่งดีค่ะ ข้อควรระวัง สำคัญที่ควรมีความยืดหยุ่น หนักเบาเหมาะกับสถานการณ์ แข็งกร้าวไปก็แตกร้าว อ่อนไปก็แก้ปัญหาไม่ได้ค่ะ เคล็ดลับการเสริมดวง ปฏิบัติธรรม ทำบุญแผ่เมตตาให้ตนเอง และเจ้ากรรมนายเวร เมตตาให้อภัยต่อตนเองและผู้อื่น จิตจะเบิกบานเข้มแข็งขึ้น ทำบุญช่วยชีวิตสัตว์บริจาคให้ผู้ยากไร้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ